ครับผม Hotel Sierra Six X-ray Tango Quebec นะครับ เป็นนายสถานีนะครับ ก็ดูแลอุปกรณ์ห้องสื่อสารวิทยุเรานั่นเองนะครับ รวมถึง Net Control ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับ คณะกรรมการทุกท่าน อยู่ในทีมผมนี่ จะมี ภารกิจด้วยกันทุกคนนะครับ ไม่มีใครตกงานนะฮะ ทุกคนนี่มีความรู้ความสามารถ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากได้ความรู้ความสามารถ ของท่านเหล่านั้นมาช่วยกันบริหารสมาคมนะครับ อนุญาตแนะนำท่านที่ปรึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านแรกนะครับยืนยืนเฉยๆนะฮะเป็น Hotel Sierra Zero Hotel Hotel Reform ครับท่านเป็นอดีตนายกสมาคม แล้วก็เป็นนายกสมาคมโรตารี่อีกหลายที่ด้วยนะฮะงานท่านเยอะท่านหนึ่งครับที่อยู่หน้าผมเป็น Hotel Sierra One November Delta Alpha นะครับ ท่านเป็น ที่ปรึกษาสมาคม แล้วก็เป็นประธานชุมชนแล้วก็ เคยอยู่ หนังสือพิมพ์อยู่นะครับ ขอขอเสียงตบมือด้วยครับ ที่ปรึกษาด้านกฎหมายสถาบันการเงินอยู่หลายที่นะครับ อีกท่านหนึ่งที่จะลืมไม่ได้นะท่านอดีตนายกสมาคมนะฮะ ริชาร์ด ซิโร่ไม วิสกี้ฟ็อกทอปครับ ครับ บุคคลที่มีคุณภาพเหล่านี้ผม ต้องการเป็นที่ปรึกษาสมาคมเพื่อ ให้สมาคมเราเดินหน้าในเสนอแนะเข้ามาทางสมาคมได้ เพื่อที่จะสมาคมได้จะนำไปข้อมูลเหล่านั้น นำไปพัฒนา ให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะครับขอเชิญท่านพิกรต่อครับ
ขอบคุณท่านนายกสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการนะฮะขอบคุณนะทุกท่านนะ ตัวเลขของสมาคมมีอยู่สามล้านขอเสียงตบมือหน่อยครับ ไม่มีลดครับมีเพิ่มแต่ไม่เยอะมากแต่โอเค นะเพราะฉะนั้นสมาชิกพวกเราทุกท่านต้องช่วยกันดูแลเงินก้อนนี้ไว้นะ คนนะสมาชิกสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการ หกพัน กว่านะครับ ไม่น้อยนะฮะ แล้วเรายังมีศูนย์ควบคุมขายนะอยู่บนชั้นหกของศูนย์ประการ ไม่มีสมาคมไหนแล้วนะที่ยังยืนยั่งยืนนะแล้วก็อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้ คุณภาพครับแก้วเหมือนเดิมนะเพราะยังไงเข้าป่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้าจี สี่จี เรียกหมดนะ ยังไงก็ต้องอาศัย นะฮะเครื่องมือสื่อสาร เรียนเชิญท่านอนุสรณ์เอี่ยมหลักนะฮะ ปัจจุบันเคยูแถลงผลงานนะฮะ เรียนเชิญครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับ ก็ขอเริ่ม การประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับ ของสมาคม นักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดสมุทรปราการนะครับ Hotel Seven O'Clock Night นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยวาระที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบในที่ประชุมนะครับ ก็ ขอเชิญท่านนายกสมาคมครับ
ครับเรื่อง ที่แจ้งทราบก็เป็นเรื่องของการประชุมในวันนี้ นะครับเนื่องจากเป็นระเบียบ ของสมาคมนะครับ ต้องจัดให้มีการ ประชุมใหญ่ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และตอนนี้ตามมติคณะกรรมการที่ประชุม ครั้งที่สี่ทับสองห้าหกหก กำหนดให้วันที่หกสิงหา เป็นวันประชุมใหญ่ ประจำปีนะครับ ก็สถานที่ ที่เดิมเขตการศึกษานอกเรียนเหมือนปีที่ผ่านมา สำหรับคณะกรรมการชุดนี้นะครับอย่างที่เกริ่นไปเมื่อ ตอนทักทายครั้งแรก กรรมการชุดนี้ได้ ถูก เลือกเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ จัดตั้งคณะกรรมการอยู่ นะครับแล้วก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งสามเดือนแรก ที่ทางสมาคมเนี่ยหยุด การรับสมัครสมาชิกไปชั่วคราว เนื่องจาก ต้องการ จัดการเรื่องเงินนะฮะเรื่องเงินคณะกรรมการชุดเก่าให้เรียบร้อย นะตราบใดก็ยังรับสมาชิกอยู่นั้นจำนวนเงินก็จะไม่นิ่ง เลยถือโอกาส คณะกรรมการชุดเก่าเลยถือโอกาสหยุดการรับสมัครสมาชิกไปก่อน จดทะเบียนจังหวัดอีกเพราะนั้น กว่าจะจดทะเบียนจังหวัดได้เนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบสองเดือน พอได้จดทะเบียนจังหวัดเสร็จปุ๊บ ต้องติดต่อธนาคารเพื่อเปลี่ยนแปลงชื่อ ผู้มีอำนาจลงนาม เพราะว่าผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยต้องขอใบรับรอง การแต่งตั้งสมาคมจากจังหวัดฉะนั้น ทำให้ช่วงนี้เกิดความล่าช้าแล้วก็เสียเวลาไปมาก สำหรับสมาชิกสมาคมเรา เมื่อท่านสมัคร ตาม คิว อาร์ Code ที่แจ้งในไลน์กลุ่มแล้วหรือใน Facebook ท่านส่งสลิปมา นายทะเบียนเรา
เอ่อขออนุญาตสรุป รายงานการประชุมครั้งในรอบปีที่ผ่านมานะครับโดยโดยโดยทางผมจะขอสรุปนะครับซึ่ง ในปีที่มาผ่านมาเนี่ยมีวาระที่สำคัญก็คือ คุณอนุสรณ์เอี่ยมหลักนะครับ Hotel Seven India Kilo Uniform นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็นคุณพเยาเจริญสุขนะครับ Echo One เค เอ็ม แอล นะครับมติในวันนั้นเนี่ย ห้าสิบสี่คะแนนห้าสิบสี่คะแนนต่อสิบเจ็ดคะแนนนะครับเห็นชอบให้คุณอนุสรณ์เอี่ยมหลักเป็นนายกสมาคมท่านต่อไปนะครับ